หวัดดีจ้าเซียนหนองคาย
โอ้ย บอกว่าเอาแต่เมื่อวานเอาแต่เมื่อวานก็บ่เอา
ยากคักค่ะ ติดเวียกติดงานบวชตัวจ้า14นี่ก็เริ่มเตรียมงาน15 16นี่คือยากเลยงานบวชหลาน สิมาโค้งสุดท้ายนี่ติค่ะ FC เพิ่นจอบซ้อมจอบแนมค่ะวันที่15 16ยากนี่บ่ได้ลงคลิปเลยเด้จ้าสิจังไดเฮาเงือสิเอาสูตรเก่าอมตะมาเว้าสู่ฟัง
เพิ่นสิงงร่วมหมดล่ะแต่ว่าก็ร่วมให้เพิ่นเข้าใจว่า ยกไปใส่แน่นแล้ว
โอ้
แต่ว่าเฮา มันสิไปเบิดบ่เบิดทุกตัวเฮาก็ไปเบิ่งสูตรเลขล่างต่างหากก็ได้
ค่ะแต่ว่าสิเขียนแยกเลขล่างให้เพิ่นอยู่ดอกค่ะเพราะว่าให้เพิ่นฟังเอาเนาะเอาในงวดวันที่16มีนา68จ้ะ
เปิดหาก่อนมันสิไสบ่ ว่า ไอ้มันค่าแก่สามตัวดอก
ค่ะ
อันเฮาสิว่าจังได๋เอาเลขตารางยกไปใส่รถเนาะ
จ้าคือรวมยอดเลยยกใส่กันเลย
เอาอันคือ
ซ้ำโค้งสุดท้าย
ทั้งบนทั้งล่างอะล่ะอยู่ในตารางเอา
ค่ะ
แถวบน
จ้า
แถวบน0
มี 0มี3มี9แถวบน
3 9 แถวล่างอะมี1 8 4
มี1มี8มี4
ครับบัดนี้วิ่ง
จ้า
วัดเล่นกับวิ่ง4กับ0
วิ่งไปที่4กับ0เด้อค่ะ
ถ้าสิว่าอัน แยกให้ก็ แต่วิ่ง4ล่างวิ่ง 0บนนั่นล่ะเข้าใจง่ายๆ
จ้า จ้า ค่ะเข้าใจง่ายๆคือวิ่ง4ล่างวิ่งบนนี่0แต่ว่าจับมารวมให้เบิ่งง่ายขึ้นแม่นบ่
ครับ ครับครับ
จ้ะ
ตอนนี้ มาจับคู่บ่เนี่ย
ค่ะ
จับ หลักศูนย์ก่อน
จ้า
01
01
03
03
09
09
เอาหลัก4
จ้า
43
43
48
48
49
49
คือเก่าล่ะขีดเส้นใต้คือเก่าหั่นล่ะ
ค่ะ
บาดนี้มาสามตัวบาดนี้มันคาใจ
จ้า
สามตัวสี่หาง
3ตัว4หางจ้า
301
301
309
309
809
809
083
083
ทางนี้บ่ได้ตัดถ้าผู้ใดมัก83ก็ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อู้บัก83นี่ดังโพดโพบักโมบักเขียบเสียนเลย
จังว่ามันเป็นทิศทางของมัน
จ้ะ
คือว่าใจยัน บ่ได้เบิดสุโต
ค่ะ อืม
ก็เลยมาจับให้
จ้าเซียนคาใจก็เลยมาจับให้เบิ่งเนาะค่ะ
เพราะว่าสูตรล่างเฮาไปจับใส่มันก็บ่แม่น
จ้า
เพราะว่าตัวนี้มันบนล่างอยู่แล้ว
ค่ะ จ้าคือมันรวมเป็นบนล่างเนาะค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งนี่ให้เน้นไปที่สี่ล่างแม่นบ่จ้า
ครับ
ข้างบนนี่เน้นไปที่ศูนย์เลขบน
ครับครับให้ติดศูนย์อย่างเดียว
จ้า โอ้บนนี่ให้ติดศูนย์อย่างเดียวล่างนี่ให้ติดสี่ฟังแต่แค่นี้ก็สิเข้าใจ
แม่นมันสิอยู่หลักร้อยก็ได้คือเก่า
โอ้ ค่ะ
อยู่หลัก ใดก็ได้คือเก่าขอให้เป็นบน
จ้า
จังได๋ก็มา
จ้า แสดงว่าเซียนนี่นั่งวิเคราะห์อย่างคักบ่เถาะ
นั่งวิเคราะห์แล้วก็เบิ่งฮอยเก่าที่ว่าลูกศรมันโยงไปตัวใดมั่ง
จ้า โอ้ ค่ะ อันล่างนี่ฟันให้นี่ติด4ฟังเด้อ FC มันบ่หลายดอกมี 43 48 49แค่นั้นแม่นบ่
เอาโลด เอาโลดบ่ต้องไปคิดมากเลขดอกเลขดับบ่ต้องไปสนพี่น้องยามสิได้เอาโลด
แม่นเพราะว่าเลขทางเซียนนี่รู้สึกว่า เดินดีเข้าหลายงวดติดแล้วเด้อ FC ผู้เพิ่นจอบฟังเพิ่นก็สิหมานนำอยู่สำหรับผู้เพิ่นเอา ผู้เอาบ่เป็นก็ว่าบ่มักบัก54นั่น เนาะจ้ะ
ว่าเลขบ่งาม
แม่นก็เลยพลาด
เพราะว่า ที่ เตือนคือกันล่ะว่าบ่งามแม่นบ่แม่นบ่
จ้า นั่นน่ะ เห็นบ่แต่ละคนก็นั่นล่ะ ดวง เห็น54เอ้าคือบ่งามแท้ประหยัดต้นทุนนั่นออกจ้อย54แม่นบ่จ้ะ แต่
คือตามหลักที่เลขบนนี่ที่นั่งเบิ่งที่มันออก
จ้า
ตั้งแต่773 377นั่นน่ะ
จ้า
ก็เข้าแต่ว่ามันบ่ทันได้ฮู้
จ้า
บัดนี้มานั่งเบิ่งเอ้ามันอยู่ตัวหน้าตัวนี่ว่ะลักษณะบัดนี้ไปจับในตารางเฮาสูตรใหม่น่ะ
จ้า จ้า
บัดนี้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาก็เลยเป็น เลข มันจะมีสี่หางนี่คือกันไว้นำ
จ้า
ถ้ามันออกมาตรงๆมันสิเป็น301เลย
โอ้ ค่ะ
บัดนี้ เฮาก็เอา9กับ3มันมีอยู่แล้วมันบ่เลขล่าง
จ้า
มาใส่0น่ะ309นี่ที่ไปที่มาเด้อ
จ้า
มันสิเฮ็ด บิดกันหน่อยเดียว บัดนี้ จังไหนเฮา8ก็มีอยู่แล้วสงสัยว่าถ้า8มาก็เรียก809
จ้า โอ
บัดนี้
้
83ก็มีเอ้า083เนี่ยนะความหมายเว้าให้ร้อน้คือได้บักกอกเนี่ย
โอ คือของใจบัก083นี่ก็เลยบ่อนคาใจแฮงก็เลยอยากเว้าอยากร่วมกันเอาจังซี่คือมันคาใจเลข3ตัวแม่นบ่จ้า
มันจับบ่เบิด
โอ้ค่ะ
รับรองบ่ได้ดึงมาแต่ไสอยู่ในตารางนั่นล่ะ
จ้าคือทางเซียนนี่เพิ่นก็ของใจนั่นล่ะเพิ่นดึงเอาอยู่ในตารางมาหา มาให้เบิ่ง เพิ่นก็เน้นให้อยู่ดอกคือเน้นล่างนี่ติด4เน้นบนนี่ติด0แม่นบ่จ้า
ครับบัดนี้เฮ็ด หลักล่างมึงแล้วมันได้4บัดนี้เฮ็ดหลักบนมันได้0ตัวเดียวก็เลยเอา0มาใส่เป็น มันสิอยู่หลัก10หลักหน่วยหลักร้อยก็ได้คือเก่า
อืมค่ะ
นำไปโลด
จ้า โอ้ อันทางเซียนนี่มักคักตัวใดน้อเนาะ
มักคักถ้ามันเป็นไปทางทิศทางที่ว่าเอาดอก77นั่นมันสิเป็น301แล้วก็083สองหางพ่อ
แค่นั้นสามตัว
ทุกนั้นก็ต่อยไว้หน่อยๆ
ต่อยไว้หน่อยๆก็คือ บัก43 48 49นี่ต่อยล่างหนักแน่จักหน่อยต่อยบนไว้จักนิดนึงแม่นบ่จ้า
ครับไอ้ล่างเนี่ยสามหางก็43 48 49
จ้า
เท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นทุกนั้นกันนิดนิดหน่อยๆ
จ้าโอ้ค่ะ กะฟังเอาเด้อถือว่า อันยอให้แล้วล่ะมัดรวมให้แล้วเนาะ
ครับ
ยอคักแล้วจ้ากะค่าใจสาวนากะ จอบฟังอยู่ดอกโอ้เสียนสิโทรมาบ่เนาะ15 16นี่จำบ่ว่างแต่เนาะ
ตอนนี้เว้าแล้วซื้อเลขไว้แล้วก็ฟันดีพร้อม
แน่เว้าสู่ฟังแหน่ พู้น
หนูอย่า
เสียงหลานน้อย
เสียงดัง
<laughs> จ้าบ่เป็นหยังค่ะ
หลานหน่อยน้ำกวนตลอด
จ้า ค่ะ
ฝันซื้อไว้แล้วซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
จ้า
ฝันคือจังมันพวกแขกพวกอินเดียนี่แหม
จ้า
เขาละลังมามึนมึนมาจักไปอยู่ไสบ่แม่นบ้านเฮาดอก
ค่ะ
เขาเอาคือจัง อิหยังก็ไอ้ที่ใส่เอวเขาแม่เขาเอิ้นอิหยัง
อันเข็มขัดแต่ว่าเป็นสังวาลติ <laughs> เขาเอิ้นหยังเข็มขัดเข็มขัดติ
เป็นย่อยๆย่อยๆมันบอกบ่ถือเป็นย่อยๆมันย่อยๆยามเขาเต้นนั่นแหม
โอ้ค่ะ
เป็นย่อยๆเป็นเหรียญเป็นเหรียญแต่ว่ามันเป็นทอง
โอ้ก็คือว่าท้องนั่นล่ะเนาะ
เออลักษณะแบบนั้นล่ะ
จ้า
เอามาให้
ค่ะ
เอามาให้ใส่เอว
จ้า
ที่ไปเขาสิเอิ้นไปเต้นคือนำเขาก็บ่จัก
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งแล้วมันเป็นทองเขาปลดมาให้เลย
อืม ห่วยบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่
เขามา ของใส่เอว
มัดไว้อย่างดี
บัดนี้ก็ดีใจ
อืม
ฝัน ซ้ำๆฝันเก่าๆฝันซ้ำๆห้วย คันว่าเก่าๆมันสิบ่ออก49บ
นั่นไปจั่งซั้นอีกแล้วบาดนี้
่ ก็เลขเฮาหั่นล่ะ
จ้า ก็
ก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว
อันที่ว่าจับลอตเตอรี่ไว้นี่มีตัวใดแน่น้อชุดใดแน่น้อฝันดีปานนี้
43 4 48 49 47ก็เอา
จ้านี่ล่ะแต่ว่า
ก็ ติดไปเบิดละอย่างละสองใบเองซุมนั่นน่ะ
ค่ะจ้าเอ้าให้สุกๆเด้อฝันดีแล้ว
ฝันสามคืนซ้อนๆฝัน
จ้า
ฝันคือดีใจ นี่ไง
ห่วยเข้าแล้วคันว่าสันเลขมีเฮอีกล่ะ FC เอ้ยเนาะ จ้า
ว่าจังว่าโอ้ยเข้าอีกให้นี่
ค่ะแต่ว่าอันที่
บ่ต้องไปสนดับบ่ต้องไปสนไผพี่น้องนำรถ
จัดเลยแม่นบ่แต่ว่าเลขที่เฮาปล่อยตั้งแต่งวดต่องวดเนาะสูตรบนล่างที่มันเข้า4 5วังหันก็มีชุดเต็มก็คือ47 48 41 43 49แค่นี้
นั่นล่ะ
จ้าแค่นี้เด้ออันนี้ชุดเต็มแต่ว่าทางเซียนนี่เพิ่นย่อมาให้ขึ้นน้อยคักแล้วบนล่างนี่รวมแต่ว่าให้เน้นบนไปที่0เน้นล่างไปที่4จ้าเนาะ
ครับ นั่นแหละก็ย่อยคักแล้วก็จักสิว่าจังได
ค่ะ ค่ะย่อยคักแล้วเด้อค่ะ FC ก็พิจารณาเอาจังใดก็อยากเซียนเพิ่นก็อยากให้โชคให้หมานสุขุสุคนนั่นล่ะ เนาะแต่ว่าเฮาสิเอาเป็นบ่
คิดว่าแตก แตกทั้งบนทั้งล่างงวดนี่
โอ้มั่นใจคักเอาสาธุเด้อเป็นหยังบุญเนาะค่ะ เอากันสั่นได้ยินได้ฟังแล้วฟ้าวไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนก็ได้คิดว่าบ่ดังดอกเนี่ยเลข49นี่เลขเก่าเนาะ434 4334 4994 47 48คิดว่าซื้อได้
เอาติดไว้เบิดละพี่น้องติดไว้เบิดละอย่าไปแต่ว่า เอาหนักเบาเอาอย่าทิ่ม
จ้าหนักเบาเอาอย่าทิ้งจังใดก็มั่นใจมีเฮบุญลังเนาะ ค่ะ
ครับ
เอาจังใดก็เฮงๆปังๆเด้อค่ะเซียน รวยๆงวดนี้จ้าค่ะสวัสดีจ้า
ครับครับครับ ครับสวัสดีครับ